ช่วงนี้ตามทีมข่าวสามมิติไปดูความเสียหายที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีปทุมธานีนะครับที่ประเมินความเสียหายเพียงคณะเดียวมูลค่าสูงกว่า100 ล้านบาทติดตามกับคุณวุฒิชัยจิตชื่นครับ
ทีมข่าวสามมิติเดินทางไปดูความเสียหายของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หลังจากน้ำได้ลดลงจนแห้งมากว่า1 สัปดาห์ เมื่อเราเข้าไปในรั้วมหาวิทยาลัยพบว่า ต้นไม้ที่ใช้ประดับตลอดสองข้างทางต้องยืนต้นตาย รถยนต์และรถจักรยานยนต์ของนักศึกษาถูกน้ำท่วมจนเสียหาย คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนเป็นอีกคณะหนึ่งที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม อย่างเช่น ห้องสตูดิโอทั้ง5ห้อง ห้องตัดต่อ และห้องเก็บอุปกรณ์ เนื่องจากถูกน้ำท่วมขังสูงกว่า 80 เซนติเมตร และนานกว่า 1 เดือน
สตูภาพยนตร์อีก4สตูก็จมอยู่ในน้ำเหมือนกันแต่ว่า เราได้รื้อ อุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาหมดแล้วนะครับที่เสียหายที่หนักๆก็คือสตูภาพนิ่งห้องแต่งกายห้องแต่งตัวของนักแสดงที่จมอยู่ในน้ำนะครับเต็มๆ
คณะปฏิบัติการวิศวกรรมสิ่งทอ เป็นอีกคณะหนึ่งที่ได้รับความเสียหายมาก เนื่องจากมีเครื่องจักรกลที่มีน้ำหนักมากกว่า 40 เครื่อง ไม่สามารถย้ายออกมาได้ อย่างเครื่องปั่นฝ้าย เครื่องทอผ้า ซึ่งทางรองอธิการบดีได้ประเมินความเสียหายเฉพาะคณะนี้มีมูลค่ากว่า 100 ล้านบาท ส่วนหอพักนักศึกษาในมหาวิทยาลัย ก็เพิ่งมีนักศึกษากลับเข้ามาอยู่ได้ประมาณ 1 สัปดาห์ เนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ เพราะน้ำท่วมสูงและไม่สามารถออกมาด้านนอกได้ น้ำได้ท่วมขังเข้ามาในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมานานกว่า 1 เดือนทำให้เกิดความเสียหายครับ พรุ่งนี้ทางมหาวิทยาลัยจะจัด Big Cleaning Day เพื่อจะให้ทันเปิดเทอมในวันที่ 12 ธันวาคมครับ รองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยบอกกับทีมข่าวสามมิติว่า มีหลายหน่วยงานที่เข้ามาร่วมทำความสะอาดในมหาวิทยาลัย เช่นชุมชนรอบรั้วมหาวิทยาลัย ทหาร รวมทั้งนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอื่น
ก็คือประมาณคนประมาณ 2,200 คนนะครับ ก็คือมาจากหลายภาคส่วน คือมาจากส่วนการช่วยเหลือจากทางทหารบ้าง ทางประชาชนบ้างศิษย์เก่าบ้างศิษย์ปัจจุบันครูบาอาจารย์บุคลากร และโดยเฉพาะได้รับทราบว่ามีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอื่น เมื่อทราบว่าเราจะ Big Cleaning Day ก็จะเข้ามาช่วยเหลือบ้าง
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มีพื้นที่กว่า 700 ไร่ มี 9 คณะ 60 ตึก มีนักศึกษากว่า 25,000 คน และได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ประเมินความเสียหายกว่า 800 ล้านบาท วุฒิชัยจิตชื่น